สวัสดีครับ สวัสดีรอบบ่ายครับ ช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับ อ่าอย่าลืม ช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับ พี่น้องทางช่อง YouTube นะครับเนาะ ผู้ใดมักเสื้อแจ็คเก็ต เสื้อผู้ไทย เสื้อลายแขนสั้นเฮาก็มีเหมือนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มื้อนี้มาเบิ่งยายโดม ยายโดมเล่าสิ เฮ็ด ตัดเสื้อให้ไผ นะครับ ตัดเสื้อให้ผู้ใดไปส่งผู้ใด มาเบิ่งพี่น้อง แล้วก็ลักขมาขมิ้นเลย แต่สิบอกว่าวิธีวิธีเฮ็ดกระดุมเฮ็ดกระดุมใส่เสื้อของคุณครูทั้งสองคนนะครับ วิธีใส่กระดุม นะครับเฮ็ดกระดุมใส่เสื้อของคุณครูทั้งสองคนนะครับ นี่คือ นี่คือ บล็อกบล็อก บล็อกที่เฮ็ดกระดุมนะครับ อ่าบล็อกที่เฮ็ดกระดุมเนาะพี่น้องเนาะบล็อกที่เฮ็ดกระดุมเฮาครับ บล็อกที่ทำกระดุมนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อบล็อกที่ทำกระดุมนะครับบล็อกทำกระดุม นะครับ ตัวนี้จะเป็นขาตั้งนะครับกันเฮากันเฮาบ่ตั้งแบบนี้ มันสิไปตั้งแบบนี้บ่ได้นะครับ ตัวนี้มันสิ คันเฮาตั้งมันตัวนี้มันสิยื่นขึ้นมานะครับ มันสิใส่บ่ได้เฮาต้อง ต้องมีแบบนี้แล้วก็เอาตัวนี้สวมเป็นฐานรองนะครับ เป็นฐานรองนะพี่น้องเนาะ ที่นี้เฮาก็มีผ้าครับ มีผ้าตัดผ้าผ้ากลมๆ กลมๆแบบนี้นะครับ กลมๆแบบนี้พี่น้องนี่ เฮาก็ปีนลายใส่ นะครับเห็นแบบนี้แล้วพี่น้องเนาะ ปีนลายใส่แบบนี้ครับแล้วเขาก็เอามาตัวนี้มาตัวที่ทำกระดุมนะครับ นี่เลยกลมๆอันนี้ไว้แทกกระแทกนะครับกระแทกให้มันตรงรู กระแทกให้มันตรงรูนะพี่น้องเนาะเขาก็เอาตัวกระดุมว่าง วางเข้าไปนะครับวางเข้าไป ให้มันตรงกลางๆเลยพี่น้อง อันนี้เขาก็เอาตัวนี้ครับ จะวางแบบนี้นะครับ วางแบบนี้เนาะเขาก็เอาไม้สวมลงไปตรงกระดุม ปั๊บนะครับเพื่อให้มันแน่นเพื่อให้มันแน่นแล้วก็มันตรงนะครับ เพื่อให้มันแน่นมันตรงเขาก็มือเขาก็เอามือกดผ่าลงไป นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว ตัวสีขาวนะครับ ตัวสีขาวตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนี้ของกระดุมเวลาเราปั๊มเสร็จจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เลยเขาก็มาใส่ช่องนี้พี่น้องนี่ครับใส่ช่องนี้ลงไปนะครับใส่ช่องนี้ลงไปแต่ที่นี้เขาก็เอาตัวนี้ขวมลงมาพี่น้องคว่ำลงมาขวมลงมานี่ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้เลย เวลานั้นเขาก็มาใส่เครื่องปั๊มนะครับ อันนี้เครื่องปั๊มเครื่องปั๊มกระดุมนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องปั๊มกระดุมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเครื่องปั๊มกระดุมที่อ่า ที่โดมน้อย ได้ได้ได้อันนั้นมาอยากให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับว่าเห็นหน้าโดมน้อยก็ได้นะครับนี่เลย นะครับเขาก็ปั๊มลงไป นะครับ มันก็สิมีล็อกของมันอยู่ มันก็ปั๊มแน่นในจักหน่อยนะครับ นี่ครับแล้วก็คว่ำขึ้นมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาออกจากกันนะครับ พี่น้อง แล้วที่นี้เขาก็ นี่พี่น้อง ดันดันดันตัวข้างล่างนะครับ ดันตัวข้างล่างขึ้นมา ดันขึ้นมาแบบนี้อันนี้มันก็จะขึ้นมาเขาก็กระดุมออกนะครับ มันก็ได้กระดุมหนึ่งเม็ดนะครับ กระดุมหนึ่งเม็ดถ้าเข้าไป เอ่อถ้าเข้าไป เอ่อ ซื้อกระดุมเพิ่นพี่น้อง ให้เพิ่นปั๊มกระดุมนี่ กระดุมเม็ดนี่เนี่ยห้าบาท นะครับ บางที่สิบบาทแปดบาทนะครับ พี่น้อง นะครับ ตัวหนึ่งเขาใส่อยู่หกเม็ดห้าเม็ดหกเม็ดนะพี่น้องครับ ใส่อยู่ห้าเม็ดหกเม็ดเลยแล้วที่นี่ เอ่อ โดมน้อยก็เลยซื้ออุปกรณ์ เป็นถุงแบบนี้นะครับ อุปกรณ์เป็นถุงแบบนี้มาเลยนะครับ เพื่อที่เฮาเพื่อที่เฮาสิเฮ็ดเอง นะครับเฮ็ดเองแล้วบัดที่นี่ถ้าเกิดว่าเสื้อตัวใดที่เฮาตัดแล้วนะครับเฮาเอาเฮาเอาผ้าของเพิ่นเอาผ้า มาของเพิ่นมาเฮ็ดกระดุมเลยนี่ แล้วมันสิสวยนะครับ มันสิงาม เพราะว่ามันผ้าเป็นผ้าสีเดียวกัน กระดุมสีเดียวกันนะครับ มันเป็น นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลย นะครับปั๊มให้แน่นจักหน่อยมันก็สิแน่นนะพี่น้องเนาะครับ ก็คือ โดมน้อยซื้ออันนี้มาประมาณ สองพัน กว่าพี่น้อง รวมรวมแล้วรวมแล้ว สองพัน กว่า รวมทั้งอ่าตัวทำเกือบ สามพัน พี่น้องเมื่อนั้นเมื่อนั้นโดมน้อยไปซื้อสารคามมา ใช้เบอร์สามสิบนะครับ บล็อกเบอร์สามสิบแล้วก็กระดุมก็เบอร์สามสิบนะครับ แล้วก็เฮ็ดนะครับ เพราะว่า เขาสิลดต้นทุนลงไปอีก เพราะว่าคันคันเราเฮ็ดเอง นะครับ นี่เลยแต่กี้โดมน้อยไป ไปปั๊มสารคามพุ่นเด้พี่น้อง ตั้งแต่ นี่ เนี่ยโดมน้อยไปจ้างเพิ่นปั๊ม ครับ จ้างเพิ่นปั๊มถุงนี่ร้อยเม็ด ร้อยเม็ดตั้งหลายบาทนะครับ ตกเม็ดละห้าบาทห้าบาทห้าบาท และที่นี่มันใส่บ่ได้กับทุกตัวนะครับ มันใส่บ่ได้กับทุกตัว โดมน้อยก็เลย เอาผ้าตัวนี้ ตัดตัวไหนเอาผ้าตัวนั้นทำกระดุมนะครับ มันสิงาม ครับ มันจะสวย มันสิงามอีหลีพี่น้อง คันเฮาเอา ผ้าพื้นใดเฮ็ดผ้าพื้นนั้นเฮ็ดเลยมันสิงาม กระดุมเฮา นี่พี่น้อง ตัวหนึ่งใส่หกเจ็ดเม็ดพอดีพี่น้อง หกเจ็ดเม็ดครับ หกเจ็ดเม็ดเพราะว่า เอ่อ ตัวนี้ก็คือเพราะว่า กระดุมนี่เฮาสิ บ่ได้ซื้อพี่น้อง บ่ได้ซื้อยากเฮาปั๊มเองเลยหนึ่งสอง นะครับ เพราะว่ากระดุม เอ่อ กระดุมโตหนึ่งใส่หกเม็ดครับ หก หกหรือห้า แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเสื้อของเฮานะครับ นะครับ โดมน้อยได้มีโอกาส เอ่อ ตัดเสื้อผู้ไทย เสื้อผู้ไทยแล้วก็สุดผ้าถุง เป็นผ้าอันนั้นไปให้เอื้อย ให้เอื้อยอยู่ อยู่ห้าไหว้นะครับ เพิ่นฝากเพิ่นเอื้อย เพิ่นฝากหมู่เพิ่นไป ไปฮอดห้าไหว้ เอื้อยเพิ่นไปฮอดห้าไหว้แล้วครับ เอื้อยเพิ่นส่งให้มาเบิ่ง งามอีหลีพี่น้อง ครับ งามครับ งามอีหลีครับพี่น้อง นี่ นี่เลย เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่คือกระดุมนะครับ ปั๊มกระดุม ถ้าปั๊มกระดุมออกมาเป็นเม็ดนี่ นะครับ บางที่เอาไปปั๊มก็เจ้านี่ห้าบาท บางทีก็แปดบาท บางทีก็สิบบาท แล้วแต่บางที่นะครับ นี่คือเราปั๊มเองใส่เองนะครับ แล้วเราก็สิมาปั๊ม แล้วเราสิมาหยิบนะครับพี่น้อง เราสิมาหยิบใส่เสื้อตัวนี้ นี่ หยิบใส่เสื้อตัวนี้ คือเป็นกระดุมตัวนี้นะครับ หยิบใส่ นะครับ เย็บใส่กระดุมตัวนี้ตรงนี้ เย็บใส่ เย็บใส่ เย็บใส่นะครับ ตัวนี้ใส่อยู่หกเมตรครับ ตัวนี้ใช้อยู่หกเมตรนะครับ หกเมตรนี่เขาหยิบกระดุม คล้ายๆ คล้ายๆเสื้อผู้ไทยนะครับ ทรงเสื้อผู้ไทย แต่ว่าเขาเอาผ้า เขาเอาผ้า อ่า เป็นผ้าลาย เป็นผ้าลวดลายมา มา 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 มาตัดนะครับ เดี๋ยวผ้าลวดลายมาตัด แล้วมันก็สีงาม ครับ ผู้ใดอยากได้สนใจสั่งซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาว เสื้อผู้ไทย นะครับ ได้เมิดพี่น้อง เฮาเฮ็ดได้เมิดนะครับ ทำเองทำเอง ครับพี่น้อง ทำเองใช้เองนะครับ ทำเองใส่เอง เฮาก็สิประหยัดต้นทุน สิประหยัดนั่นไปพร้อม นี่นะครับ แล้วก็ เฮ็ดแล้วก็สิไปส่งเด้พี่น้อง เฮ็ดแล้วก็สิแพ็คของ เอาไปส่งให้ลูกค้าเฮา นะครับ นี่พี่น้อง นะครับ สวยงาม งามอีหลีพี่น้อง นะครับ ใครสนใจนะครับ พี่น้องสนใจผู้ใดสั่งสนใจก็สั่งซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อครับทาง Facebook โดมน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทางช่อง YouTube โดมน้อยผ้าไทย ทางช่อง YouTube โดมน้อยผ้าไทยเด้อพี่น้องเด้อครับแต่ว่าสั่งอ่าคันนี้สั่งผ้าสั่งเสื้อนี่สั่งเป็นทาง Facebook สิง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวยงาม นะครับ งามงามครับงาม สั่งได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามนะครับฝากติดตามช่องโดมน้อยผ้าไทยแล้วก็ช่อง โดมน้อยผ้าไทยทางช่อง YouTube โดมน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทาง Facebook นะครับติดต่อสอบถามได้ราคากันเองพี่น้อง ราคากันเองนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณที่สั่งซื้อนะครับที่อุดหนุนโดมน้อยขอบพระคุณหลายๆนะครับอยู่ดีมีแห้งบ่เก็บบ่ปวดสบายลำลำเรื่อยๆพี่น้องสวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อ ครับ